ด่วนแรงสะเทือนวงการฟุตบอลไทยทั้งประเทศ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแฟนบอลต้องลุกจากที่นั่งแทบทุกจังหวะ เพราะเกมที่บุรีรัมย์ลงสนามครั้งนี้มันเกินต้าน เต็มไปด้วยอารมณ์ความเร็วความคมและคุณภาพระดับทวีปโดยเฉพาะ 2 ชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโซเชียล ชนาธิป สรงกระสินธ์ที่กลับมาในเวอร์ชั่นร่างทองเต็มพิกัด จัดไป 2 แอสซิสต์เน้นๆทุกลูกคือคลาสทุกจังหวะคือสมอง และอีกคนคือศุภณัฏฐ์เหมือนตาฟอร์มเทพยิงคนเดียว 2 ประตูแบบไม่ต้องสงสัยว่าใครคือพระเอกของเกมนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างค่ำคืนที่แฟนบอลจะจดจำไปอีกนาน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกมสุดเดือดนัดนี้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดเริ่มเกม ทุกคนสัมผัสได้ทันทีว่าบุรีรัมย์มาในโหมดจริงจัง ความกระหายชัยชนะถูกถ่ายทอดผ่านจังหวะการไล่เพรสซิ่ง การเคลื่อนที่แบบไม่มีหยุดและการประสานงานที่ไหลลื่นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะแดนกลางที่มีชนาธิปเป็นหัวใจสำคัญ ทุกครั้งที่บอลอยู่ที่เท้าเขาเกมเหมือนช้าลงเพียงเสี้ยววินาที แต่เป็นเสี้ยววินาทีที่คู่แข่งปวดหัวที่สุด เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่แนวรับฝั่งตรงข้ามต้องตัดสินใจ และบ่อยครั้งที่ตัดสินใจผิดพลาด ชนาธิปในเกมนี้ไม่ใช่แค่เพลย์เมเกอร์ธรรมดา แต่เป็นผู้ควบคุมจังหวะเกมอย่างแท้จริง การจับบอลแรกการหมุนตัวการเปลี่ยนทิศทางล้วนทำให้เกมรุกของบุรีรัมย์มีมิติอย่างชัดเจน เขาไม่จำเป็นต้องเลี้ยงบอลยาวๆเหมือนบางเกมที่ผ่านมาแต่เลือกใช้ความฉลาดอ่านพื้นที่และจ่ายบอลในจังหวะที่เหมาะสม ซึ่งผลลัพธ์คือ 2 แอสซิสต์ที่แฟนบอลเห็นแล้วต้องปรบมือให้แบบไม่ต้องคิดมาก แอสซิสต์แรกเกิดขึ้นจากจังหวะที่ดูเหมือนไม่มีอะไร ชนาธิปถอยต่ำมารับบอลก่อนจะเงยหน้ามองเพียงเสี้ยววินาที แล้วแทงทะลุช่องด้วยน้ำหนักที่พอดีราวกับวัดด้วยไม้บรรทัด บอลพุ่งผ่านแนวรับเข้าไปในพื้นที่อันตราย และศุภณัฏฐ์ก็ไม่พลาดจบสกอร์อย่างเฉียบขาดเป็นประตูที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจเกมของทั้งสองคนแบบสุดๆหนึ่งคนจ่ายหนึ่งคนวิ่งหนึ่งคนคิดหนึ่งคนจบทุกอย่างลงตัวราวกับซ้อมกันมาเป็นร้อยครั้ง หลังจากได้ประตูแรกเกมของบุรีรัมย์ยิ่งคึกคักความมั่นใจหลั่งไหลเข้าสู่ทุกตำแหน่ง เสียงเชียร์ในสนามดังสนั่นกดดันคู่แข่งจนแทบตั้งเกมไม่ติด และชนาธิปยังคงเป็นศูนย์กลางของทุกการขึ้นเกม ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมบอลจากหลังไปหน้า หรือการฉีกออกด้านข้างเพื่อสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม เขาทำทุกอย่างด้วยความนิ่งและความมั่นใจที่แฟนบอลไทยคุ้นเคยดี ศุภณัฏฐ์ในค่ำคืนนี้ก็ไม่ยอมน้อยหน้า ฟอร์มการเล่นของเขาเรียกได้ว่าเทพจริงๆ การเคลื่อนที่หาพื้นที่การวิ่งทำทางและความเฉียบคมหน้าประตูทำให้แนวรับฝั่งตรงข้ามต้องประกบแบบ2 ต่อ 1 หลายครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเอาไม่อยู่ เพราะความเร็วและความมั่นใจของเขาอยู่ในระดับสูงสุด ทุกครั้งที่ได้บอลแฟนบอลบุรีรัมย์แทบลุกขึ้นยืนเพราะรู้สึกได้ทันทีว่าอาจเกิดอะไรบางอย่าง ประตูที่ 2 ของศุภณัฏฐ์ยิ่งตอกย้ำคำว่า ฟอร์มเทพอย่างแท้จริง จังหวะเริ่มจากการต่อบอลเร็วในแดนกลาง ชนาธิปขยับหาพื้นที่ว่างรับบอลแล้วดึงตัวประกบเข้ามาก่อนจะไหลบอลออกด้านข้างอย่างชาญฉลาด บอลถูกเปิดกลับเข้ามาในเขตโทษ และศุภณัฏฐ์ที่อ่านเกมขาดก็พุ่งเข้ามายิงแบบไม่จับ บอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างสวยงาม เป็นประตูที่ทั้งความเร็วความคิดและเทคนิคมารวมกันในชั่วพริบตา หลังจากนั้นเกมยังคงดุเดือดบุรีรัมย์ไม่ผ่อนเกมแต่เลือกที่จะเดินหน้ากดดันต่อไป ขณะที่คู่แข่งพยายามตั้งสติและหาจังหวะโต้กลับ แต่ก็เจอแนวรับบุรีรัมย์ที่เล่นกันอย่างมีวินัยและแข็งแกร่ง ทุกครั้งที่บอลหลุดมาถึงแดนกลาง ชนาธิปและเพื่อนร่วมทีมมาจากช่วยกันไล่บีบทำให้คู่แข่งแทบไม่มีเวลาหายใจ การเล่นเป็นทีมเวิร์กแบบนี้ทำให้เห็นชัดว่าบุรีรัมย์ไม่ได้พึ่งแค่ความสามารถเฉพาะตัว แต่พึ่งระบบและความเข้าใจเกมร่วมกันทั้งทีม แฟนบอลในโซเชียลเริ่มพูดถึงคำว่า ร่างทองกันอย่างล้นหลามโดยเฉพาะกับชนาธิปหลายคนบอกว่านี่คือชนาธิปเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในรอบหลายปี ไม่ใช่แค่เรื่องแอสซิสต์แต่เป็นการคุมเกมการอ่านเกมและการทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติของนักเตะระดับท็อปอย่างแท้จริง ส่วนศุภณัฏฐ์ก็ถูกยกย่องว่าเป็นอนาคตของแนวรุกทีมชาติไทย ด้วยอายุที่ยังไม่มากแต่เล่นด้วยความมั่นใจและความนิ่งเกินวัย ตลอดทั้งเกมเราได้เห็นหลายจังหวะที่บุรีรัมย์เล่นฟุตบอลแบบที่แฟนบอลอยากเห็น การต่อบอลสั้นเร็วการเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลและการเปลี่ยนจังหวะเกมจากช้าเป็นเร็วในพริบตา สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการซ้อม การวางแท็กติกและความเข้าใจในบทบาทของแต่ละคน ชนาธิปทำหน้าที่เป็นสมองศุภณัฏฐ์เป็นดาบคม และเพื่อนร่วมทีมคือฟันเฟืองที่ทำให้เครื่องจักรนี้เดินหน้าอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สกอร์บนกระดานสะท้อนให้เห็นถึงความเหนือกว่าของบุรีรัมย์ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือความรู้สึกของแฟนบอล ความสุขความภูมิใจและความหวังที่กลับมาอีกครั้งหลายคนบอกว่านี่คือเกมที่ดูแล้วหายเหนื่อย ดูแล้วรู้สึกคุ้มค่ากับการเชียร์ และทำให้เชื่อว่าฟุตบอลไทยยังมีอนาคตที่สดใส หากนักเตะระดับนี้ยังรักษาฟอร์มและพัฒนาต่อไป เกมนี้อาจเป็นแค่หนึ่งนัดในฤดูกาลยาว แต่ผลกระทบของมันมากกว่านั้นมันส่งสัญญาณชัดเจนว่าบุรีรัมย์ยังคงเป็นทีมที่ใครก็ประมาทไม่ได้ และนักเตะไทยอย่างชนาธิปและศุภณัฏฐ์ยังสามารถสร้างความแตกต่างในเกมระดับสูงได้จริง ไม่ใช่แค่ในประเทศแต่ในเวทีที่ใหญ่กว่านี้ด้วย จากฟอร์มการเล่นแบบนี้คำถามที่ตามมาคือพวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนหากชนาธิปยังรักษาระดับการเล่นในโหมดร่างทองแบบนี้ และศุภณัฏฐ์ยังคงความเฉียบคมอย่างต่อเนื่อง บุรีรัมย์อาจไม่ใช่แค่ลุ้นแชมป์ในประเทศ แต่มีสิทธิ์สร้างผลงานที่น่าจดจำในเวทีเอเชียอีกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่แฟนบอลไทยทุกคนอยากเห็น ค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นคืนที่ยืนยันว่าฟุตบอลไทยยังมีมนต์เสน่ห์ยังมีความมันและยังมีนักเตะที่พร้อมจะทำให้ทั้งประเทศภูมิใจ ชนาธิปกับ 2 แอสซิสต์ศุภณัฏฐ์กับ 2 ประตู และบุรีรัมย์กับฟอร์มโคตรมัน คือภาพจำที่จะถูกพูดถึงไปอีกนาน และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในอนาคตอันใกล้